เดี๋ยวเพิ่งมายังไง
เฮ้ยอย่าพาว่าพนันดิ
โดยกะมีตัวน้อยเอา
เฮ็ดจะบอกหนังเม่นนี่บ่
น้ำยาวเลยโน่น้ำมันนี้
อยู่ทางเบิ่งปุ๊บปุ๊บ
วันกันมีเมาอยู่พ่อเฮ็ดอยู่ในทอดกรอบๆแล้วก็มาพักเฮ็ดจะบอก
ตัวใหญ่ ขนาด เลือดเกินยาว
มีเมายามนี้นะ
หนังมัน
มันลายตัวเนี่ยมันไม่ได้มาหลายตัวตัวมัน
ยันเมา
มีเมายามนี้
นี่นะ
อ่า มาเอาแต่ทำแบบ งงงงบูทิศในรัฐนะ วัด
ผ่านเชนเชมันชี้เอาไปตรงนี้เราได้
เอาบันเล็ก
เอานี่เอาไปแล้วก็ฟาดเลย
อืม
เออนั่นก็ได้มีจะได้หนัง
เออ
พี่ได้หนังมัน
มัน ดึงนะ
ชี้อันนี้ชี้อันนี้แล้วก็
จี้เราก็ง่าย
มื้อนั้น
เอาฟดเอาฟดมาเชื่อชี้เอาชี้เอา
จานแบ่งเงินนั้นค่อยปิ้งค่อยปิ้งให้
ตกมาละ
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกก็กิน
เมาบ่
ไม่เมาเข้าไปจาก
<laughs>
กินเพื่อกินมันค่อยไปกินค่อย
แซ่บไม่ไงเนาะแดงไปแป๊บครับ
ค่อยยันเมา
เซนน้ำเกลือได้เฮาได้เฮายังยังในมันได้เขาใช้น้ำเกลือ
เออ พอพินว่าโอ้ เมาได้แอมเอ้ย
วัดนั่นเจมีโน นั่นมันเข้าอย่างนี้
โอ้มาอะไรก็แช่ยั่งเว้อ
เนาะ
นะมันเคยมาอย่างนั้นที่ท่านใช่
มาเยี่ยมแช่มันคุมาเลย
มันเคยมาแต่เข้า
สร้างมาเช่เนี่ยเดี๋ยวเล็กขี่มาตลอด
โอ้ยเป็นไร
ตัว
จักยังสบายนะกิโล เนี่ยพี่
ตัวต้นได้นั่นมีนะขาชาวโลเลยเป็นอะไร
ว่าดอก
เออ มองเต็มแห้งเลย
ยังไงพี่จริง
โน้เมยแต่ดังก็จอยไปเต็มแห้งเลยมาพี่อยู่ใต้มันนั่นเศร้าโลมาอ่อนก่อนสี่สิบโลเลย
มันแค่ยางเลย
ห้าวกินเลย
โอ้แม่นก็ทันแล้วซ้ำลกหนมันกะ
ห้าวโลกินเลยจังเรา
ไอ้ฟ้าแล้วต้นมันสบายมันยากไงเอาขึ้น เอานั่นไปเต็งหั่น
ไอ้ครับปรับโล
เป็นคู่แล้วมัน
ถ้าจะเอาหอยใหม่ด้วยนะโอ้สักยาวแล้วหอยใหม่ย่ามัน ย่ามันไม่คนเลยบ่เนี่ย
เรือพายข้าต้องเฮ็ด
มันไหลปะ
พายข้าแล้ว
เห็นเราผ่านแล้ว มาได้บ้องที่นี่แล้วบัดนี้
น้ำไหลรอดพื้นแล้ววันนี้
เออ
เฮ็ดเลย
ปีนะ
เฮ็ด เออปานปานเลยบ่
ฟานท่านจะมาอยู่แล้ว
ปานหรือเก่งมาเลย
บ่ได้ ฟานฟานฟานเอาเชนพุทธฟานพูดฟานมันไหลไปสิ เออฟานตรงนี้พุทธตรงนี้
ปานก็มาอยู่ได้หลายดำผมนี่นะ
ว่าฟานเอาเชนพุทธ
งานที่ข้างเลย
มันหัวเลยนะ
โอ้น้ำเยอะหลายจุดได้เลย
เป็นปะโค
เนี่ยมันมีคู่นะ
มีหาไว้เลยเมื่อพันต้นโคเนาะ
เลือกหนังออก
ไม่รู้เก็บไปส่งยางนะ
ตีงดหนังมันนะ
เริ่มมาบิเริ่มบิ บิฟันแล้ว
ทอดเปล่า
เสียน้ำเกลือโลด
นี่จะจะออนตอนแรกเขามือเลยก็อินุยน่าจะออนเขาเด้เขามือแล้ว
โอ้ย
บิใช่เลย
ทำไม่ได้หรอก
อินุยเอาไปไผ่กันเด้
เก่าแต่คลิปนี้เราเนี่ย ไม่ไรคลิปนี้ ที่ตามมานะ
นี่ไหม
ปรุงมัน
ยำมาก่อน มาดิ
หอยยางขานี่
หึ
ดีเลย เฮ้ยเพื่อสมันเย็นมามั้ง
ตับมันมีแต่เอ็นมัน
นี่ นี่บีไว้นะ
อืม
ที่ลายได้หมอนี่ตับมัน
ที่หัวใจอยู่นะ
เอาเลย
โคนนี่ได้
เฮ้ย
เออ
อันนั้นจ้าดวงใจมันเจียมานะ
เออ
นะ
ที่มามาไป
โอ้เลือดนี่
คนมีจี้เยอะเว้ย
โอ้เลือดโน
คนไปเยอะอะไร
ยามมันเลย
ขอทิมบักลายนึงกินนี่นะ
เลือดนะเออรับเลือดแซ่บใคร เริ่มเมนได้
นี่เลือดเห็นบ่นี่
อืมอืมเลือดเนาะ
นี่เลือด
นะไอ้พวกกับเป็นก้อนก้อนนี่
อืม
โอ้ก่อนก่อนอยู่
อ่ะ
ของดีพี่น้อยเอ้ย
พอแล้วจานพอแล้ว
แซ่บ
อืมเอา
พอแล้วเออไว้
ไปแล้วตามเนี่ย
โอ้ยสามโมงครึ่งนึงตะเว้นพี่สามโมงงามนี่นะ
หอมเนี่ยหอมพอกระดอนนี่ หอมกุ้มรส
ให้หอมใช่เลยมัน
ให้ชีวิตมันซับเลย
มาคลักมันเอาเอาหรือเปล่า
เอาไปเอาแล้ว
เอาไม่บ่
งั้น
โหมันน่าก็พักรถเอ็นแห้งเนี่ยบอกโป๊บบอก
กี่ทับมันว่าต้น
ก็ได้กินไม่ได้นะ
กินพิษไม่ได้อันนี้นะ ลองมันก่อนเพราะว่าตับขม ตับมันขมมาจี้กินลองเบิ้ง
เอาปี้มันพาจี้โล
เต็มนักตัวนี้
พี่ตัวเก็บ
<laughs> ตัวดำนี่
ตัวเก็บก็กินแม่วะ
<laughs> ว่าน
อืม
หนาวบ่
มันนอกเดียว
นอนเช่นแยกๆแล้ว นั่นตัวโดดนะครับ
เดี๋ยวง่ายใช้นิ่มเลยได้
เขาก็เขียนไม่ได้
ฟ้าขึ้นไหมมันเป็นยังเนาะนี่
นะมีเด็ดนะ
ฮะ
เฮ้ยบ่เต็งนี่
ล้าง นี่จ้ะ ปีว่า
เฮ็ดซอย
ตั้งลุม
เอ็ดเอ็ด
เฮ็ดชมได้เขาเฮ็ดชมไม่จ้ะ
เอ็ดอีชมหมดเลยนะ
เออ
เอา
พักโหลดชมว่ะ
เออพัก
แรง
จะคมเลยเลย กินน้ำไม่ยังคม
เอาแต่ว่าอยู่คมคม กินเมื่อตามดิบมันเลยตั้ง
แม่วันมันกินได้ไหม
ตากิน
เออไม่กล้ากิน
จ้าจ้ามาเข้าในจานดิ
มันจับไม่ได้
ทำเลย
ผมก็เนาะ
นวดพร้อมในวัด นวดพร้อม
ตัวเอาอันนั้นเชื่อโมเอากาวมาเชื่อนี่
นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาอันนั้นเชื่ออยู่กาว
ตัวหากระชื้อลุเลยที่น้องไว้เอาเล็บหยิกโย่
โอ้ยแต่ตอน มีประโยชน์แต่ตอนใช้งาน ใช้ได้หรอ
ลูกเราที่
เออ
เพื่อนคือเดียวโกงมันให้กับเจ้าของนะคือเดียวเจ้าของ เชื่อมันเลยนะ
คือเดียวกันคือของจานมันเอออันยาง เชื่อไพ่ไปได้ของจานนะ
พากับ พันพลาดนะพาเนี่ยแบบนี้นะ
โย่มันเนอะดุว่าจันเลย
ก็คุกคิดิ
ชื่อใหม่ใช่เด้อ
ชื่อไม่พันมีมานคือนี่ อันนี้ผลมานได้ ผู้ใจดิ
เอาอะไรใช่ไหมกัน
เอาเฮาจ้าแล้วจันเลย
ที่เชื่อพระตัวนั้นนะพระเกศนี่
หรือในชมมดกินนะคือ
มันก็ขี้ดินฮัทแล้วนะเชื่อ
มาเนาะ ขี่เป็ดเฮาเลย
กินเพชรก็ไม่ได้ขายทั้งหมด
โอ้นี่ป้าผู้ได้เว้ย
หมาได้
ผ้าแล้วนะโหมันนะ
กัดเอาได้
เราจะป้าผู้ได้
กูแรงนะปิ้งหนังมันนี่กินนะเจ๊
โหมันนะผ้าเพิงฮัน
พี่ชีสนี่เลยติดชิดอ่ะ
ผ้าเพิงแล้วก็ย่างใช้ข้าฮัน
โทษมันก็ได้เจ๊ได้หนังหนังไอ้ที่เจ๊ได้
ผ้าพงโอ้โหนะผ้าอะไรข้างเลยเออพื้อออกมามันนะ
นางมันนี่จ้ะ
น้ำกับป้าอันล่ะ เป็นเป็นผนังที่ชบมันพี่
พันต้นนั่นแหละพันต้นเนี่ยตะดังมาเลย
มันเป็นมักหนัง
นางงั้น
หมอดวะ ผมจะมือ
โลดโลด
หมาเมื่อหาหมูมันร่ม
เอาแม่ก็ดีนะฮะ
โต้ ตีมันจะเริ่มห้าหมื่นกว่าดูพวกที่ห้าพัน จะเอาบ่
ปีนมันว่ายำคักเลย เขาไฟปีนมัน
อันนี้ผมกลายครึ่งโล ได้แต่ปลายมัน
คนเดียวห้าห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น
บทซีมันไอ้ชมแม่นบ่
ส้มมันโหนดจัง
ได้กระดูกมันก็นั่นแล้วเนาะแม่นเลย
ผักมันโหนด
นี่ขีดเลยนี่ ล้างต้ม
เบิ่ง กินตีนมันย่ำ หอยเลนกินตีนมัน ลบไปลบมา
แก้ว
ดูติดมุดมันไม่ได้ไปเลยเล่นเล่นมาก
เออพอกัน ได้ดอก
ก่อนพระเรียนได้
ถ้าได้พอดอก เราโคยนู่นแหละ
มาแต่ มันห้าชีวิตนะเพราะว่ามันห้าหมูเลยจัดเลยนะ
แล้วก็ห้าหมูงงงงงงง
คือมันชูเลยคือว่า เขางงงงงงงเก่านะ
ไหลไป มาเป็นหมู
ชูแล้ว
โอ้
อันนี้ผักอันนี้ผักเสืออบ ตั้งไว้ ต้นผักอบผักเอา
มีไรยังไม่มีเล่นไก่ยังพัฒนาอยู่ไปฝัดมาเล่นมันก็ต้องมามาผู้ชมเยอะนะ
มันก็ ชูมารถหมูนะหมูติดพุทธนะ มีเลี้ยนช้ำ
ชูชูนี่นะชูให้โดนนั่นแหละก็เลาะเชื่ออัน เชื่อนะ เลาะเชื่ออัน เดี๋ยว ถ้าลงปงปากก็เด้
เสียงเกิดที่จะสามที่ทอดได้ทอดกรอบ
พลังมันนะ
ที่ตีนแม่น แต่มันตีหัวใจมัน
ไปยังท่านอาจารย์
ทำกันยังพักทันแล้วอยู่
เอาชู
เดียวเว้ย
เยอะชูกับถึงนี่คือเดียว แต่ก็อยู่ชนเผ่าผู้ไทยเนาะแล้วก็ชนเผ่า เล่าสูง ชนเผ่าเล่า
นานเลย
ใช่
เผ่าเล่าแล้วก็
กินหมดตีนหนึ่ง ผิด อ่ะ แซ่บได้
ท่านเลยคือจานนะที่ที่กับจานนะเขาดีแล้ว
เนอะ
เหนียวเด้คนนึง
ครับ
ไปกัน
ไปมันเท่าปนไม้พอดีทุก
ชนเผ่าผู้ไทยแล้วเขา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 จัดอยู่นี่กับลาวครับ
ถึงพ่อครูแล้วครับก็ทึ่ง
แต่เพิ่งมาลุงโลกลางว่า เราสูงแมวเลย เราเพิ่งไม่ใช่ เราเพิ่งก็ชนเผ่าบลูดีนี่ล่ะ เราทีนี้เขาจะว่าแล้วเราเพิ่งนั้นบลูอะไร นี่แหละ
เนี่ยแต่ก็เห็นว่าเราทึ่งช้ำเราทึ่งช้ำข้าหัวมันใน
บลู เนาะ กินกับ อ่าทีมงานเรียบร้อยแล้ว
กินได้ไหมตะบานนะกินไหม
เดี๋ยวเดิน
ไม่มักเออสังเกต
พอเดียวเอามาไปไล่ป่ะพี่นะ
เดี๋ยวเตินมาปลายหมูเลย
เอามา
ตัวนี้นะพอดี
เอามาหาไล่หมูเนาะ ไปน้ำเดียวไม่ได้หรือเปล่า
เออ เดี๋ยว ไปกับรัด โอ้ยมากับเป้แล้วมาปะนะแต่มันไปเถอะเด้อ ใส่หมูมาแล้ว
มีไฟเพิ่มทับก้อนไปเลย
คือเอามากินนี่ใช่ไหมจาน มากินใช่ไหม
พักหมุนเว้ย มึงกำเนิดก็ได้แล้ววะ
เออเดี๋ยวนี้ฉันมาก็ได้เลย
เฮ้ยโหเฮ้ยท้ายเฮ้ย
พอละ
เละคักได้ใช่ไหมนะไอ้พวกนี้นะ
อ่าที่กันเดะเดะมันนะ
ปิ้งแต่ยัง
ปิ้งล่ะ
อบ
ปิ้ง
น่ะเราคือหลับปากให้น้อง
ปิ้งจำเจียวครับทุกคน กินมันหวานเลย กินตุรนาบ่ได้ละ กินเสีย
ข้าวนี่ก็ได้ให้หมอมาก่อน
เอ๊ะนะเฮ้ย
ปิ้ง
ฮะ
ปิ้ง
พอแล้วปิ้ง คือว่า
ขี่นอนมาคุณจ้ะ
เมื่อยแห้งแล้วเบิ่ง
มาแต่เชอ มาแต่เชอ
อะไรกำบัดปุ่นละ
ที่ไปที่
ได้บ่
ไปมาเชอพอดีไปนอนตะไคร้พวก
เดี๋ยวมานี่ไปป้านี่มาป้านี่
อืม นอนอยู่สอง
มาแต่ให้ มันนอนบ้านคืนนี้
เมื่อเมื่อ
ค่อยนอนหกมืออยู่
การจอดแจ้งแล้วมามือมือมือ
มัมในแบงออละบอง
อืมแบ่ง
อยู่กับทิมมา
กองจะพูนอยู่
มามือ
เอ็ดส้มแน่เอ็ดมัมแน่
เมื่อยเพื่อนนะ
ชมเป็น
เออ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าห่อชม การชอดแจ้งแล้วมาชมเป็นญาติจะโหขึ้นช่วยช่วยมากินเก็บ อย่าชมเมื่อคืนเลยก็ยังชมอยู่
เอาแล้วมันเกี่ยวเพื่อชมเป็นพัดมือมือ
นี่แหละกับคู่นี่แหละมือก็ต้อง
ยันโทษเลย
อืม
เก้าคนแต่เก้าคน
เป็นไหวเลยขึ้นขึ้นนึ่งลง
น้ำฮ้อนเป็นไวกันเชื่อเข้าลายครับผมก็เทมลายเลยเป็นไวแล้ว
เชื่อเข้าเลย
กระเทียมนี่ลายสำคัญนะแบบ
มันเฮา
ส้มนะ
เอาคันได้ละเป็นไว้
เข้าแล้วยามันบูดเฮาเซอร์นะ ยามันบูดมันเน่าเด้
เป็ดชมคะแนนได้กินหลายคน
จะกิน โกโก้และชมเถอะ ชิ้นแห้งเถอะ เห็นว่ามันแบบ มันมีร้อยนะ บางเธอก็มันเน่าแน่ ไฟไปถึง ผู้ตัดต่อ อย่าเป็นในผ่านเลย เป็นผู้ตัดต่อ
มาช้าแล้ว
ตัดดอกตัดปี
อ่าโหนั่นเลย อ้าวเราประกาศมาแรงเนาะ
เอาเพื่อนนี่เฮ้ย
เอาปลายก็ได้
ตกตัวโปอันนั้นบ่
เริ่มมันหมูดูปุ๊
โง่ดิ
เดี๋ยวจะโดนแล้ว
โง่โมครอบนี่
แต่ตู่แต่ละปี คือในผ่านของหมดแล้ว
อันนี้ก็โค โคสโมน้อย
อบแล้วแล้วอบแล้ว ปี
เฮาตูตูเงาคามอะไรน้ำเมนอะไร ไม่เต็มเครื่องกระยัง <laughs> ปันแห้งเครื่องกระยัง
มา
อันนี้ก็ ผักกระดูกมันกระยาง
ยิงโม่ยิงโม่ยิงโม่แล้วก็เพิ่งเลน
ก็เดี๋ยว รถไฟสิก่อนไปตองกัน มันแห้ง
จะเห็นเนาะเลย
มันเหนียวมันทำแห้ง ถ้ารถไฟมันขาดเลย
ของพ่อนี่นะเฮ้ยงามมาดิ นี่นะ ใหม่อยู่เนาะ
อ่า
แบบเอาพัดมันได้ไหม
ปลากินนี่มันย้อนถึงงามมีละมาดิ
ทีนี้ว่ากี่ลายอยู่
มันซื้อกล้องกล้องโหปู คนผลิต
มากันนี่เจอกระเพาะว่าตัวจะมีฮอตวอกิน
เฮ็ดนำกันนี่
ตีชมมีตาบนั่นนี่นี่ก็เฮ็ด
เฮ็ด โลโลกับปุ้ง
งานเฮา
โอ้มันงามกะ พอเดี๋ยวฮอดส้มมันนี่ ฮอดส้มเมน
ได้แต่เธอชมอยู่จ้ะ ได้แต่เธอได้ชมอยู่บ่
เอ็นละ ซ้ำไทย
กินเพื่อกินเพื่อถึงชม
ซ้ำนี่เนาะ
ได้ก้อนเอ็ดบ่
จำนั้นมันแล้วไอ้ปันแล้วได้
ไม่กินไปเชื่อไม่ได้กิน จะลืมละ
เมื่อเพื่อนไม่ได้เพื่อนอะไรไม่ได้ค่อยได้กินเลยเลย
เสื้อสาม
รู้ลาย
เมื่อเอื้อเอื้อนั่นมันแล้ว
มัด
ว่าจะเม็ดละนั่นได้
ชั่วโมงนี่จ้ะ ชั่วโมงนี่จ้ะ
สมูเม็ดจะเคยแต่ไหน หมูไม่ต้มเลย
น่ะ
เพื่อได้กินกระดูกมันว่ะ
แน่
มัมเยอะต้องเฮ็ดเฮ็ดไม่ได้มัมเยอะ มักเด้
มือ
เสียงรถเนาะ เสื้อสามใบพอดี
อันนี้ก็ได้ครับผม
ไปเพื่อนนะเจ๊นะ
ฮะ
เจ๊ไปเลย
เด็กอันนั้นเด้โคไปโคนางบ่
เออโคตร
พอดีเฮ้ย
นะ
เรื่องละ
ไปเล่นนาง
ดีงาม
ห่องามเนาะ
แล้วคนเคยเป็นเลย
คนได้ดูบ่
อะไรดู
แล้วแต่เธอเอ็ดส้มเอ็ดมัม
มัมนี่คือช้ำไม่เว้าไม่ทิดเว้าล่ะ ไม่ค่อยมักก็เลยได้ ให้ยี่เหินก็บ่ได้
กินก็ไม่ค่อยมักเลย นี่คือชมนะ
มา แซ่บได้มัม
โอเคคันมันคือดิบลงไปมันมัมกินยัดนอนข้านเขาคือเก้ารอบ
ไอ้มีกินกินติ มีกิน ว่าได้เลย สองอันก็ได้ยังไม่ได้
จานให้ติ๊กสองก้อนเฮ็ดห่อหนึ่งโหลด
อืมเป็นหัวใหญ่เงา
สองก้อนเฮ็ดห่อหนึ่งเลยจาน
ไหนบ่นี่งามเลยเด้ งามคือเจ้าของงานเนาะ
น้องเลย แอดแอดแอดนั่นล่ะ
อืมงามงาม
คิดนั่นเลย
ไหน
เอาแล้วพวกไปมักจับของหมอนี่แล้วกัน
เท่าไหร่จ่ายไฟห้อยมี ยังหยิบยับอยู่เลย
มันงามมันอยู่
ซักเลยเนาะ
อืมครับนั่น ของเท
ใช้เนี่ยในของเทได้ของจีน เปิดได้ของจีนไทยแต่บ้า
ฉันขอปะนี่ครับ
หัวใหญ่กับหมูเฮา
สองอันได้จานเลย
สองอันนี้นอนนึงว่าอยู่
นั่นแล้วไว้นี่
มาจือของพวกมันเจอ
เออเฮาได้เลย
จานโรยพอดีโรย
เออจือของพวกมันจำ เออเอ็ดปันอยู่อะ
นี่นะเรื่องห่อห่อนะ
ไอ้หัวน้อยมา น้อยกับตัวน้อย
เดียวเลย ป่ะตองนี่กองคูณอยู่ชมมาล่ะ มีจาดเด็กเด็กนี่ สองอันจักนี่ ลายพุ่นเด เรียกมันจาดนั่น หอมเลยแซ่บผสม เป็นหอมนะเอเต็ดแล้วอยู่ มันเป็นจะเป็นหอมบ่ล่ะ
อืมปีนชิ้นที่มันละสุดยอดนะ
แล้วเสิร์ฟเทียมลายกับมันก็หอม
น้องอัน เออ
ชมเสิร์ฟเทียมน้อยมันไม่หอม การทำไปร่นไผ่นี่ คาดโดยได้ใบตองเนี่ย
คาดเลยฮาบิทเลยนี่กับ
น้อยหัวใหญ่หัวสมว่ะ
ทำโปงคือนั้นเลยคือในพันเขา
ในจังห่อเฮ้ยหลายห่อเติมเนาะ
เขาโชว์แล้วพัด
หลายห่อตัวนั้น สิบปลายจงหอดเช้าจาก
มา มาคำนอนอู้นะผัดมีคลั่มเนาะแต่ก็งึดอยู่
หลายจังห่อตัวเด้อ
ใหญ่บ่ล่ะอันนี้ย่างครึ่งหนึงนี่
คำนอนอู้คำตาโชดผัดมีคลั่ม
แน่
แต่ย้ายเลยมันเป็นลูกเอฟอยู่เป็นเที่ยวนั่นนั่นนั่น
พี่ชิงมันกระตำหุ่งได้นี่
เห็ดเลย อืม กูเลย
ยายต้น
เป็นเสียเจียวไอ้เจียวบอก
ทุกข์มาตู้หอยเนาะ
ชักจะมีผักของเฮ็ดกับมา
มาเนี่ย
เออไอจะบอก
เจียวบอกกินกับมันนางกอบ
เอ้ ร้อย
กินกับหนังเม่น
ก็บ่
อืมไม่ได้กินดอกแลนนะยาแหละเธอหน้าคุณดอกแลนนะ
มามืดคนนึงก็ไปไล่หมูคนนึงก็ไปไล่แล่น
มาเย็บเย็บเย็บ
ไอ้กี้นะบอบักอันนั้นนะบอกกี้นะบอ
ปีต่อปีก็หูจะพาดพาดลุน
ซอสเป็นซีนบ่
อืม
มากระชากอะไรมันบูดบางตุบโลด
เลย
ฮะ
เป็นชิ้นเมนนั่น
เลยเดี๋ยวนี้นะ
ยิ่งหมู หมูใน
ขาวซ้ายเนาะซีนไง
โอ้ชิ้นเมนจำ
มากระชากกับสภาพมึงเนาะแล้วมาบาก
ในเลิง
มากระชากพัดนะ
โต๊ะว่า
จะได้หมูอีหมอยเนาะ
อืมยังไง
ทอดบะเดียวนะ
โม ให้ไม่โมช่วย
เฮ้ยข้าวจานเฮ้ยใหญ่เลยอะ
โย่เขาก็ บัตรกูไม่ได้ละนะ
ไม่ใช่โบงไม่ใช่โบงเลย
ข้าวไม่อุ่นเลยเนาะ
เข้าการ
โมเขาซื้อกระสอบอันนี้นะ
บ้าแจกมาแต่มุงนี่
พอมันเย็น แม้มันฮ้อนแล้วขางไผ่มันก็เลยชืด ออกไป
มันชื่อ เข้าไข่
มา ทุกคนมันเข้ากัน เข้ากับ ปิ้งชิ้นเม่นนี่ทั้งอบพร้อม ทั้งตำหุ่งแน่ ทางกระชามันก็ทอดหนังกรอบได้เป็นไง
มากินข้าวหมูเนาะ
อืม
ตรงไหนเลย
การอยู่เพิ่น
ไม่โคการ
เฮ็ดดีกว่า ไอ้พวกโหก็กินเนี่ย
คนเป็นผีค้ำเลยไหมเนาะ
เอาคนมีตอกนะมูอยู่นี่รถนี่เลยดันตั้งพวกน้อยนี่มาแล้วเขาเลย
ปากใหม่อยู่หัน
นี่นะเพื่อป้า
โม่แล้วก็
งหมูแต่มันนานพู ก็เขามาอีก
มันขึ้นเนี่ยเราไปจ่ายอยู่เลย
เขามาขึ้นขึ้นมายัน ร้อนนี่
น้องพื้นจะเห็นห้องรถรุด
มันร้อนนะ
นี่อะไรพอเนี่ย
รุดเดินออกเลย ทำเนื้อกับกบกงนะ
มีบ่ลาประจันมูรุนะ
ผ่านน่ะ
กูบุกน้อยนะ
ปลายคืนนี่เห็นทั้งหมูเตียวนึงใช่
เฮ้ย
พาโดนน้อยพานั่นน่ะ
หมูตัวนึงอะนะแต่ว่าอยู่ดามพี่หมูหมูนะ
เป็นการไม่ได้กินข้าวน้ำมูเลยเป็นนะ
มือต้องล้างมือ
การทอดหนัง
ล้างแล้วแล้ว
ตายดี
ทีนี้ไปโซนพักนะ
อืมล้างมือ